ฮัลโหล test ฮัลโหล test อ่า อันนี้จะเป็นคลิปแรกของช่องที่มีการเพิ่มเสียงเข้าไปยังไงก็อ่า ขอความรบกวนคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังเนี่ย รบกวนอ่าพิมพ์คอมเมนต์ หน่อยนะครับ ทางเราจะได้มีการปรับแก้ไขยังไง เดี๋ยวอันนี้จะเป็นอ่าคลิปแรกนะครับที่มีการลงเสียงยังไง เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะพากย์ไปไหนเนาะ ซึ่งอันนี้ก็อันคลิปแรกเนี่ยเราก็จะเล่นเป็นเลนกลางเนาะ เราก็เลือกเป็นตัว Cecilion เนาะ อ่า ใช่ ยังไงก็มาลองดูกัน
Welcome to Mobile Legends!
เอาละ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ก็ต้องไปเลนกลางเนาะ อ่ะ เราก็เดินไป
Smash them!
เดินไปเลย เว้
All troops deployed!
อุ้ย ขออภัยด้วย อัพ skill ผิด มันต้องอัพ skill หนึ่งก่อน วะ แย่จังเลย เออ ปวดที่ อ่ะไม่เป็นไร อืม ไหนดูสิ ฉันเจอกูซีออน กูชีออนกูจะว่าตาย นี่เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ชอบเลย ฉันไม่ชอบมาก อุ๊ย แต่ mage ก็มา โอ้ย แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยโลมก็มาช่วยเรา อุ๊ย ได้ไหม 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 โอ้ ดีมาก support เรา เออ แต่ป่าเขามา อุ๊ย ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ อืม ขอโทษ มานาจะหมด อ่ะ กลับบ้านก็ได้ อ่ะ ไม่กลับดีกว่า อ่า เล่นต่อ อ่ะ มานามานา
Initiate retreat!
กลับบ้านเถอะ เนาะ ฉันกลับบ้าน ฉันกลับบ้าน ฉันกลับบ้าน
An enemy has been slain!
คือเราเก่งจังเลยคิวไปแล้ว อุ้ย เดี๋ยวเพิ่งมาดูสกอร์ ก็พอกันนี่หว่า
Gather and ambush. Okay.
เคลียร์เลน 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 แล้วก็รีบไปช่วยเพื่อน อ้าว เพื่อนเราตุเยไปแล้ว มานี่แน่ แกทำเพื่อนฉัน มานี่ มานี่ มานี่ไปไหน อืม ไม่ทัน ฉันพี่ก็ดี ขอโทษนะโลม อืม ขอโทษจริงๆอีกรอบ มันไม่ไหวจริงๆ ขอโทษด้วย โอ้โอ้ คุณคะ มานาฉันจะหมดค่ะ มานาฉันหมดแล้วค่ะ ถอยมาค่ะ ถอยมา ถอยมา บอกให้ถอยมา บอกให้ถอยมา บอกตัวเองนี่แหละ ถอยมา ถอยมาสิ เราอะถอย ถอย ถอย เออ กลับบ้าน กลับบ้านไปเติมมานาก่อน มานาหมด
The enemy has slain the turtle. Request backup.
Initiate retreat.
อ่าแล้วฉันก็เดินไปเลนกลางเดิมไปเคลียร์ creep เหมือนเดิมเคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์เลนเคลียร์เกมอืม
Ally has been slain.
ตาเอาลมไม่นะลมฉันไปแล้ว อืมเสียใจ ประเด็นคือฉันจะได้คิวกับเขาบ้างไหมเนี่ย
An ally has been slain.
ฮะ ถามจริง
Initiate retreat.
ฮัลโหล นั่นนั่นคุณมาทำอะไรคะชูชูชูมาทำอะไรคะไปไกลๆนะคะอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉัน
You have slain an
เย้แล้วฉันก็ได้คิวแล้วเย้ bye bye cecilion mana ฉันหมดอ่ะโอ้โหขอบคุณซับค่ะฮิวให้มีฮิว mana ไหมไม่มี โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god หนีหนีหนีฉันต้องหนีแล้วโอ้โห
Enemy rampage.
โอ้โอ้ มาขนาดนี้ให้ฉันตายเถอะโอ้ฉันยังรอดอยู่กลับบ้าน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 ก่อน ไม่ไหวกลับบ้าน อย่าห่วงคนอื่นเราต้องห่วงตัวเองอ่ะ มือ skill อีกกู
Ally has been slain.
โอ้ไม่เพื่อนเราผิดแล้วไม่เป็นไรค่ะเราก็ไปเคลียร์เลนกลางก่อนเนาะเหมือนเดิมอ่ามีแกมแก้แค้นให้แล้วไม่เป็นไรเราเช็คพุ่มด้วย ยังเช็คต่ออ่าตรงกลางข้างมันพุ่มกลาง เราไปช่วยเพื่อนก่อนเลนล่าง ฮัลโหลอ้าวเพื่อนเคลียร์เสร็จแล้วโอเคไม่เป็นไรเราช่วยเคลียร์คีก็ได้ อืม ลงก็มาอยู่กับเราอ้าวไม่มีใครดูรางให้ฉันเลยฮัลโหล ช่วยดูกลางฉันหน่อยสิอ่าฉันเคลียร์เช็คงานเห็นไหมฉันเจอด้วยนะ กูซีออนโอ้ พอฉันขึ้นมากับที่เดิมก็บวกกัน พอฉันกลับไปพวกเธอก็ตายกันหมดแล้วเธอจะให้ฉันทำยังไงไหนบอกสิ ฮะ จะให้ฉันทำยังไงบอกฉันสิ ฮ่า เขาก็เอาต่อฉันนี่ปุ๊บ ฉันตีเย่แล้วฉันลาได้โอ้ my god มันเลิศมากฉันลาดมันมันได้ก็มือติรออะไร ตบมือค่ะ
Enemy has been slain.
โอ้เลิศ คุณคะ อย่ามาเล่นกับฉันค่ะฮัลโหลอย่ามานะคะฉันจะนับนะคะอย่านะ
Enemy double kill. An enemy has been slain.
เพื่อนเราเก่งมากค่ะมันน่ารักที่สุดอืม
Shut down.
เยี่ยมมากโอ้โห double kill ไปเลยสองตัวเก๋ๆ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาปลาปลามาทำไมอย่ามายุ่งกับฉันไปไม่ไม่ไม่ฉันกลัวแล้วโอ้ my god ฉันตาย เออไม่เป็นไร มาใหม่ ป่านะป่า ฉันจะต้องแก้แค้น ไปกันต่อ
Initiate retreat.
เข้าใจแล้วโลม กำลังไปกำลังไป รอฉันก่อนกำลังไป มันอะไรกัน อันติใจดี สวยมาก
Superb tanking. Superb damage.
โดนไหมโอ้โดนด้วย
Ult is not ready.
ไม่เป็นไรช่วยมันคีคีช่วยมันคีคีช่วยมันคีคีอ่าเคลียร์คีไปไม่และมาอะไรของคุณ
Killing spree.
ไปดิ มาเตะฉันไม่นะโอ้เกือบไปเกือบไปขอบคุณเนี่ยไม่โลมฮิวให้ด้วยโอเคไม่กลับบ้านแหละ
Request backup.
ฉันไม่ไปไหนแหละฉันอยู่กับ โลมเนี่ย ให้มันฮิวเลือดให้ สนุกดี ไม่ต้องกลับบ้านด้วย เลิศมากทีมเราได้เต่าอย่าเต่าเต่าเต่าคีเลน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 อันติปล่อยไปเลย
Unstoppable.
โอ้นักยิงเราเกิดมากๆมียะเรา พอแล้วเราไม่ต้องเดินคนเดียวแล้วเราเดินกับโลมแล้วตรงนี้ไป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 เธอไปไหนฉันไปด้วยเธอนี่ไปไหนรอฉันด้วย
An enemy has been slain.
โอ้เลิศเวอร์ โอ้โหแล้วดูสกอร์ฉัน นี่ฉันเป็นเล่นโลมแทนที่ฉันเล่นโลมหรือเปล่า เพื่อนกำลังไปรอด้วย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 เคลียร์ป้อมอ่ะ โอ้ my god โอ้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 ไม่เป็นไรเรามีฮิวเรามีฮิว support ดี support ดีฮิวฮิว อืมเกือบไป
You destroyed a turret.
ไม่เป็นไรแต่เราได้ป้อม ต่อไปดาบฉะต้องออกด้วยเหรอเออออกก็ออกเผื่อมันจะช่วยได้ แต่จะได้คิวไหมนะอีกเรื่อง
Request backup.
ปรับไม่โดนค่ะ คีเลนคีเลนคีเลนป้อมแตกป้อมแตกป้อมแตกแตกแล้วเย่เหลือป้อมชั้นในปักไม่โดนเสียดายจังเลยไม่เป็นไร มานี่ป่าแกต้องตายแกต้องตายอ้าวอันติใส่มานี่มานี่มานี่กลับมากลับมา อืม ดื้อจังเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปึ๊บ เอาไปเอาไปเอาไปมานะฉันจะหมดมานะฉันจะหมดเออฉันจะหมดฮัลโห โอ้มาน่าจะหมดโอ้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 ดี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  ฮัลโหลมานะฉันจะหมดฉันจะกลับบ้านได้ไหมอ่ะไม่เป็นไรไม่กลับก็ไม่กลับอ่ะเพื่อนไม่กลับแล้วก็ไม่กลับไปไปอย่างนี้แหละ เดี๋ยวฉันตีธรรมดาเอา อ่ะเพื่อนๆเรามาเอาหลอดกันเถอะเอาหลอดไหมเอาหลอดไหมเอาหลอดไหมเออเอาเอาเอามาเอาหลอดตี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 ไปเลยตีไปตีไป ตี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 หลอดตีเป็นของเราดีอ้าว โดนลาด โอ้ my god คุณพระ ให้มันได้อย่างนี้แสบ โอ้ my god กลับบ้านละฉันกลับบ้านละ ฉันกลับบ้านก่อนค่ะไม่ไหวละค่ะ
ああ、忘れられない。この血の霧が立ち上る夜。
ให้ให้ฉันกำลังไป รอฉันก่อน กำลังไป
月はカーミラの肌のように真っ白だ。
ไปไหนวะ ไม่รู้ ไปเคลียร์ creep เพื่อนแป๊บนึงนะขอเคลียร์ creep ก่อนเดี๋ยวไปช่วยอ่ะไปแล้วไปแล้วเอาเคลียร์ creep ยังจะงงอีกอุ้ยฉันนี่
永遠の命を
เราไปเคลียร์หลอดกันเถอะไปเคลียร์หลอดไปเคลียร์หลอดไปเคลียร์หลอดกันเถอะ
呪いでしか。
อย่าลืมเช็คกลุ่มนั่นตีเลยโอ้โห
血の影覆い尽くせ。
ไม่นะไม่ไม่ไม่หยุดนะหยุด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 เย้ สวยมากเลิศมากนั่นนั่นนั่น ชามมากไปไหนไม่ยังหนีได้โอเค สวย สวยพี่สวยโลมเราดีดีดีมาก ตบมือ ไปเคลียร์ลีฟคีคีฟคีคีฟป้อมนี้ต้องเป็นของเราป้อมนี้ต้องเป็นของเรา
この道の行き着く先は。
มานี่ไปไหนมานี่
血の影
ไม่นะ
覆い尽くせ。
ไม่เป็นไร ป้อมนี้ต้องเป็นของเรามาแกต้องแตกนะป้อมแตกสักทีแตกสักทีโอเคแตกสักทีแต่ว่าฮัลโหลมึงจะแช่แข็งทำไมแช่ไปก็เท่านั้น
やられたらやる。
เข้าใจไหมแช่ไปก็เท่านั้น เพื่อนเราเคลียร์เคลียร์ป้อมป้อมนี้ต่อป้อมป้อมซ้ายต่อป้อมบนต่อเร็วเร็วเร็ว
月日流れて。
ฉันตะปบหมดเลยนะอย่านะฉันตะปบหมดเลยนะ เพื่อนเคลียร์กันไปนะเดี๋ยวขอไปเคลียร์คลิปก่อนนะอ้าวไม่ได้ไป ฉันไม่ไปก็ได้กลับไปช่วยเพื่อนแล้ว ปาติโก
ああ、
ปาติโกฉันฝากด้วยจัดการมันให้ได้
血の影覆い尽くせ。
ไม่นะชูชูทำอะไรไม่เอาไม่ เย่
Legendary.
นักยิงเดเลิศที่สุด ว้าว โอ้ดีมากคาติโกจัดการป่ามัน ป่าเหรอ ไม่ใช่สิเลนกลางมันอย่างเย่สามคนและสี่ หมดหมดหมด หมด หมดสิ หมดหมู่บ้านเย่ จบแล้วเย่ โอ้
Victory!
ประเด็นคือ ฉันได้ไปคิวเดียว กูเป็นลมไหมเนี่ย เอาไม่เป็นไร เอาละ เป็นไงบ้าง
愛
โอเค จบแล้ววันนี้ยังไงก็ มาดูคลิปต่อจะยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย